สวัสดีครับ มาเล่นมาลองกับน้องต้นไผ่ วันนี้ผมมาที่ central westgate กับพ่อแม่ครับ แล้ววันนี้ระหว่างที่เดินหาร้านอาหารไปฝากท้องอยู่ครับ ก็ได้เจอกับร้านอาหารร้านนี้ครับ มีให้ทำปิงซูกินเองด้วยนะครับ แล้วก็มีให้ทำ pizza ด้วยครับ น่ากินมากๆเลย ร้านนี้นะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ร้านนี้ ร้านคาร์นิวัลครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้มากินร้านนี้เพราะมีปิงซูแล้วก็ให้ทำ pizza เองด้วยนะครับ
ต้นไผ่ทำ pizza ตามใจฉันใช่ไหม เอาอะไรมาบ้างครับ
เละมากเลย
เอาอะไรมาบ้างเครื่องปรุงมีอะไร
ก็มีชีสแซลมอน แล้วก็เบคอนนะ เสร็จแล้วก็มีซอส
อันนี้ชีสหรือกระเทียมเนี่ย อันนี้ชีสหรือกระเทียม
ชีสครับ
อ่า
เอ้ยเปิดฝาให้ครับเอ้ยเออวู้ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วอ่ะลองชิมเป็นไงครับฝีมือ
อร่อยมากเลยครับ โดยเฉพาะแซลมอนฮะ เค็มกำลังดีเลยครับ นี่เดี๋ยวตัดออกมานะครับ
ต้นไผ่ทำ pizza เองแต่แป้งไม่ดูเหนียวเหนียวอ่ะเหนียวไหม
เหนียวครับ
แล้วกินจริงๆเหนียวไหมแป้งอ่ะลองกิน เหนียวไหมครับ
อร่อย
โอเคไหม
อร่อยนะ
ถ้วยอยู่ตรงไหนหรือทำให้ อ๋อ ปิงซู
เขาเอาไปทิ้งแล้ว ก็เอาไม่รู้ว่าทิ้งหรือยังแต่เห็นในถัง
เลือก Bingsoo และผลไม้สดกับพนักงานสวีทบาร์ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยเอาตัวรอด
โอ้
อืมต้องแถวไหมเนี่ย
ช็อกโกแลตดูน้อยลงนะ ไม่เอาครับอิ่มแล้วครับ
น้ำผึ้งแล้วนะ เดินจะใส่น้ำผึ้งกันก่อนเลยนะ อืม คนได้แล้วครับ ทีนี้ก็มาใส่มัชเมลโล่กันครับ
นี่ไม่กิน
ไม่กินเลย
ซอสมะม่วงหน่อย
ซอสมะม่วงไหนนะครับ
ใส่น้อยไปเดี๋ยวไม่หวาน น้ำแข็งเยอะ
นี่มันก็จะหวานไปแล้วนะคะเนี่ย
ซอสเหนียวมาก
ติดมะม่วงอะ
ไม่ออก ต้องกดกดแรงๆกดแรงๆกดแรงๆครับ
ติดชิ้นมะม่วงอะ
โอ้โห โอเคพอแล้ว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 จะเปื้อนมาแล้ว
ทำไมไม่เห็นสวยเหมือนร้านทำเลย ฮะ
เอาก็ไม่ได้จัดนี่
เอ๊ะพอละ มา
ทานอันนี้ดีกว่า ราคาตก ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ต่อหัวครับ มีโปรโมชั่นมาสี่จ่ายสามด้วยครับ ฝากติดตามช่องมาเล่นมาลองกับน้องต้นไผ่ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องมาเล่นมาลองกับน้องต้นไผ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย